ผลไม้ เอาไหม น่า ผลไม้ไหม เอาไหมกินไหม
ผู้ชาย
แล้วอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ซูวอนนะคะ
หยอก
ซูวอนหยอกนะคะ
แถวสุวรรณ
คนเยอะมากบอกได้เลยว่า
แหล่งช้อปปิ้งกันเลยจ้า
ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไรแหละ เป็นวันสำคัญด้วย ไม่รู้ว่าวันอะไรเห็นทุกคนถือดอกไม้อะไรกันอย่างนี้เนาะ
โอเด้งไหมมึง โอเด้งแต่ละร้าน
เดี๋ยวเดินไปดู เดี๋ยวไปดูอีก
แดงๆในตำนาน
ไปดูกันเลย
เขาพากันเลิกกันหรอกร้านจะปิดหรอกเขาเลิกปิด3 ทุ่มเนี่ยเคอร์ฟิวอ่ะ
เคอร์ฟิว
โอ้
<laughs> กูละลาย แค่เสียงหัวเราะก็กินขาดแล้วเวิง โอ้ย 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 แก เดี๋ยวมึงต้องเห็น มึงต้องเห็น
เอานี่ไหมรอนี่ไหม
มึงต้องเห็นคนเดียวกันกับกู
ใช่กูเห็นคนเดียวกับมึงกันเลย
อะไรนะ
ร้านนี้ไหม นี่ไหม
จะกินอะไรเนี่ย
โอเด้งไงโอเด้ง
เว้ยเขามอง ใช่เหรอ
เขาเข้ามากับแฟนเขาเพื่อน
อะไรนะ
เขามากับแฟนเขา
กูว่าแล้ว เป็นช่วงกลางคืนนะคะหิมะกำลังโปรยโปรยนิดนึงนะ
ไหนอะ
โอ้คนเยอะมากเลยนะคะ
เดินช้อปปิ้งไปเลยจ้าดูสิ
สังเกต
มึงเชื่อไหมว่าถ้าร้านไหนคนยืนเยอะๆคือร้านนั้นต้องอร่อยแล้วตอนนี้ก็คือทุกร้าน
เกาหลี คนยืน
ยืนเยอะหมด
มันไม่เกี่ยวแล้วมึงตอนนี้คนหิว
แล้วมันหนาวด้วยไง
เออใช่
อยากจะบอกว่า
เว้ย โอ้ my god
มีแต่คนหล่อๆอย่างนั้นเลยอ่ะ
มึง Oh my god
ที่จะโอป้าน่ะ
Oh my god
นี่ขนาดอยู่แถวซูวอนน้ำเมืองเกิดมาแถวพวกฮงแดมุนพวก
Oh เออ
ฮงแดพวกอะไรนะอิแทวอนโอ
โอ้
แล้วกูว่าเหล่าดาราเซเลบเลยนะ
โอ้ ไอ้นี่ โอ้ my god
เฮ้ยร้านนี้ไหม คนไม่เยอะแต่ดูจะ อร่อยไหมล่ะ
Oh my god
ดูแค่สาวๆยืนกินก็กินขาดแล้วจ้า
โอ้มึงดู ผับเพิบ โอ้ อ๋อเขาไม่แต่เดินออกนะมึงเราจะเดินไปเหรอ
เป็นไงแล้วก็เดินฝ่าฝูงชนเลยสิคะ
ทุกคนเราเดินสวนเลนค่ะทุกคน
เขาเพิ่งแยกย้ายกันเพราะร้านมันปิดทุกที่ทุกร้านนั่งกินนั่งชิวนั่งเล่นผับ
โอ้
3 ทุ่มหมดจ้า โคโรนา เว้ย ดูแต่ละคน เดินเซ
มึงรอ
ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็มองตากันไปเลยสิคะ
พอสออยากกินโอเด้งมากเลยนะคะ เบิงพอสอสัน อยากกินโอเด้งมากวิ่งไปใส่เลยค่ะ แรงมากเพื่อนฉัน เบาได้เบานะคะ มากินเมื่อกี้ มา ว่าจะกินเมื่อกี้ก็แบบคนเยอะมากต้องบอกว่าซอยนี้ก็คือคนเยอะมากผ่านไปประมาณ3 ทุ่มก็จะเริ่มปิดแล้วนะคะ โอ้โห ปิดอะไรวะคนเยอะชิบหายเลย ดูฝั่งนี้
ไหม ร้านแดง เต็นท์แดงเต็นท์แดง
<laughs> โอ้ เอออ้อมอ้อมอ้อม ฮะ ได้
อะไร เอาพี่จะไปไหนอ่ะ
ตามไม่ทันเราแล้ว มึงกับกูเดินมาไกลแล้ว ทุกคน นี่คือ กินสิ สาวน้อยอยากแต่ว่าบ่มีเงินสด อีหล่าอยากบ่ลูก
เอาตังค์ไปให้เขาไปเลยสิคะ
อีหล่าบ่มีเงินบ่ได้กินดอกลูก เขาบ่รับการ์ด